ชาญชัยวันนี้ทำอะไรกิน
ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นไง มาดูมาดูมาดูปลาใกล้ๆ ตอนนี้ปลาจะไหม้หมดแล้ว คือเขาบอกว่าปลานิลอ่ะ เราไม่กินหนังอยู่แล้วเนาะ
ใช่
เอาให้ไหม้เลย มันจะได้มีกลิ่นเหมือนกลิ่นโคลนอ่ะ
อือฮึ
กลิ่นขี้ดิน จะหอม ใส่เกลือ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ มันจะติดจานสีดำแค่นั้นเองที่มันเสีย อย่างอื่นไม่เป็นไร นะแกดูหน้าตาเป็นไง เย่
วันนี้เหมือนกับการฉลองอะไรสักอย่างเนี่ยมีกองฟางด้วย
โอ้ตรงนี้เหรอ
ครับ
ไม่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 ได้ฉลองอะไรครับ วันนี้ลองลอง surf surf นะเห็น เขาไปเที่ยวต่างจังหวัดกันกางตรงกางเต็นท์กัน <laughs> เราเราก็เลยอยากมีบรรยากาศกับเขาบ้างก็เลย ไปขอ
เราไม่ได้ไปเขาค้อ
อ๋อเราเรา
กับคณะเขาเราก็
เราเราอยากไปแต่เราอ่ะไอ้นี่ด้วยรถไม่ค่อยดี
อ๋อรถไม่ค่อยดี
อ่า
รถคันนี้นะไม่ค่อยดี
อ๋อคันนี้ อันนี้ก็เกรงใจด็อกเตอร์ ก็ตอนแรกก็ว่าจะชวนด็อกเตอร์ไปแต่เกรงใจครับ
อืม
อ่ะก็เลยไม่ได้ไป แต่ด็อกเตอร์ก็ได้ซื้อเสื้อกันหนาวฝากทางทีมริมอาด้วยนะครับ
อ๋อ
ฝากหลายหลายตัวอยู่นะฝากกับเบาต้น
บริจาคใช่ไหมครับ
บริจาคครับบริจาคด้วย
ประมาณกี่กี่ร้อยตัวสามสิบตัวนะครับ
สามร้อยสามร้อยตัวครับสามร้อยตัว แล้ววันนี้คุณดัมมี่ ผมมาบ้านสวนคุณทำอะไรให้
อ๋อปลาเผาไงครับ
มาป้าเผากินเมี่ยงเลย
ครับปลาเราก็จากสาดนี่นะฮะ ปลานิลปลาตะเพียน ปลาบึกก็มี แต่วันนี้ชาญชัย
ปลาช่อน และปลานิล
ได้ปลานิลครับ
ครับเพราะปลานิลกินง่าย
ครับ
แต่ตอนกลางคืนนะปลาช่อนมันมันดิ้นดิ้นอยู่ในป่าเลยนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น slope อะดิน slope
เป็นชานบ่อตรงนี้ฮะชานบ่อ
ใช่ใช่บอก
แล้วชาญชัยก็จะ นอนที่ตรงนี้ฮะกลางคืนก็ปลามันจะดิ้นนะ
ดิ้นดิ้นได้ยิน
ปลาช่อนนะตัวใหญ่ๆ
ก็ก็ แต่ถ้าดังตู้มเมื่อไหร่แสดงว่าติดไอ้ไอ้พิงไอ้นั่นล่วง ล่วงแล้ว ล่วงแล้วอุ้ยแต่ตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยท้องฟ้ากำลังสวย นี่อยู่บ้านสวนดัมมี่นะครับ
ไหนฮะทางนี้เหรอฮะ
โน่นนู่น สวยเลยสวยเลย อุ้ยตรงนี้มีไม้อะไรไหมเหยียบประตูเหยียบไม้ไอ้คมคม
ฟังเสียงเสียงตำพริกนะครับ โอ้โหแค่ฟังเสียงตำนี่ก็น่าอร่อยแล้ว
โอ้ยอันนี้พอดีไม่มีพริกเอ่อเขาเรียกว่าอ่าพริกอะไรนะพริกสีแดงจิงจินดา
พริกจินดา
แต่ว่าเอาตรงๆนะฮะตั้งแต่มาอยู่แถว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 สกลนครมุกดาหารเนี่ยผมผมติดใจกับพริก พริกลาวและพริกกะเหรี่ยงไปแล้วนะก็เลย
ที่เผ็ดๆนะนะ
ใช่ไอพริกไอพริกแบบเนี้ย ที่ทำกับตามกับส้มตำหลวงพระบางน่าอร่อยมากเดี๋ยววันหลังมีโอกาสเดี๋ยวจะตามให้ดัมมี่กินสักครั้งนะครับตำหลวงพระบาง เป็นไง
อ๋อ
ต้องเอาละเอียดมากไหม
ก็ไม่ละเอียดมากก็ได้
เนาะมันจะได้เป็นเนื้อๆหน่อยเนาะแต่พริกนี้มันจะเผ็ดหน่อยนะ
โอ้โหดูนะ
พอไหมเอาเพิ่มอีกไหม
อ่ะพอนะพอ
พอเนาะ อันนี้เราก็จะกินแบบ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 เปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ด ส่วนหวานเห็นบอกว่ากำลังจะไปซื้อ
ถั่ว
ถั่วตัดนะถั่วตัดมาทำเป็นหวานหวานหนึ่งเผ็ดหนึ่งถ้าเราเคยกินเมี่ยงหรือกินอ่าอะไรนะแหนมเนืองนะ
อืม
มันก็จะมีแบบถั่ว แต่ผมไปเวียดนามเนี่ยถั่วนี่คนนิยมกินมากเลยนะน้ำจิ้มแบบนี้ ถ้ากินเป็นถ้ากินกับผักกับอะไรเนี่ยคนเวียดนามนะ
ชอบกินผัก
จะกิน กินผักกินผักก็จะกินน้ำจิ้มแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดกิน กินพวกไข่พวกอะไรนี่นะเขาจะกินกับ คล้ายๆรสดีอ่ะ น่าจะพอแล้วเนาะ
อันนี้คือ สูตรน้ำจิ้มที่ด็อกเตอร์เกษมจะทำให้เราทานนะครับ เป็นน้ำจิ้มหวานนะ ใส่ถั่วด้วย
ทีเขาก็เรียก น้ำจิ้มเมี่ยง มันมันไม่เหมือนใครนะแต่ว่ามันอร่อยกว่าเท่านั้นแหละ เอาตรงนี้เลยเนาะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
คืออะไร
ถั่ว
ถั่ว
ถั่วกับความอร่อยสองอย่าง จบ
ก็เสร็จแล้วนะครับ ปลานิลเผา มีน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้ม
ซีฟู้ด
เปรี้ยวนะฮะน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ด
แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มหวาน
อันนี้ อ่าเขาเรียกน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอะไร
เมี่ยง
น้ำจิ้มเมี่ยงนะฮะ
จิ้มเมี่ยงปลาเผารสชาติไปทางหวานเผ็ด
แล้วก็มีน้ำจิ้มมาล่าด้วยที่คุณชาญชัยทำอันนี้แจ่วครับแจ่วมะกอก
พื้นเมือง
ครับพื้นเมือง แล้วก็ ผัดกะเพราไก่ที่คุณชาญชัยทำ ก็อร่อยนะฮะอันนี้
อร่อยอร่อยเลยเลย
และมีอะไรอีก
ปลาจาก
อาหารทะเล
ทะเลทะเลน้ำลึก
คือน้ำลึก
ปลาหวานครับ
ตัวผ่าน มันจะมี
ผักสวนหลังบ้าน
สวนหลังบ้านอันนี้ผักมาจากสวนหลังบ้านนะเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
มีตะเกียงด้วยฮะวันนี้เราจะมาดินเนอร์กัน เป็นเกียรติอย่างมากเลยครับวันนี้ที่มีทั้งด็อกเตอร์แล้วก็ ยูทูบเบอร์ช่องใหญ่นะฮะมาทำกับข้าวให้กินนะฮะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างฮะ อาด็อก
อ่าด็อกเตอร์ด็อกเตอร์จัดเลยครับอ่า
อาด็อกเตอร์ก่อนก็ได้ครับ
อ่าของผมก็ต้องเป็น
อันนี้ยื่นมาตรงนี้หน่อยเนาะอ่า นี่ครับ
เมี่ยงน้ำจิ้มหวาน ผักถ้าให้ดีนะต้องเป็นผักหลังบ้านแบบบ้านเรานะ
ดู
นี่
ดูวิธีการทานครับ
ผักหลัง หลังบ้านสวนของเราอันนี้เขาอยากใช้มือหยิบนะ ปกติจะต้อง ใช้ตะเกียบคีบ
ครับผม แต่ท่านระวังนิดนึงนะครับ
โอเคตามด้วยปลาส่วนที่อร่อยที่สุดของปลาคือส่วนไหน
อ่า แก้ม
ท้องครับ
ท้องเหรอฮะอืมอ่าแหวกท้องให้
ใช่ มีมันด้วย อ่าตรงนี้ก็ถือว่าท้องนะ ครับ
โอ้น่ากินมาก ซูมซูมซูม หูย
ส่วนนี้ น้ำจิ้มต้องเป็นน้ำจิ้มหวานใส่ถั่ว
เป็น
วันนี้เรามีสองเวอร์ชันเนาะ
เหมือน เหมือนเหมือนกินอ่าแหนมเนืองเนาะอืมเห็นบอกว่าถามว่าอยากได้ไอ้ผักอะไรสักอย่าง
ใช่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  ผักแพรว
ผักแพรว
ผักแพรวนะของท่าน
ผักแพรวผักอีสานนะ
ได้เลยถ้างั้นอ่ะ
ขออนุญาตเต็มคำเลย
ครับ หู
เป็นไงครับ
อืม ได้ความหวานความเค็มนุ่ม
แล้วก็ได้ความสด
ความสดจากปลาหอมหอมผักด้วย
จากปลาจากผัก
นะครับผักสดๆจากไร่
ด็อกเตอร์ต้อง
สุดยอดครับ
ด็อกเตอร์ต้องชิมหลายๆหลายๆหลายๆน้ำจิ้มเพราะว่าวันนี้น้ำจิ้มเยอะมาก
นี่
อืม มีน้ำจิ้มอื่นอีกอ่าด็อกเตอร์ชิมหม่าล่าก่อนดีกว่า
อ่ะ มาล่าใช่ไหม
อ่าครับผมหม่าล่าหม่าล่า
นำเข้ามาจากประเทศ
จีน
จีน เรากินอาหารต่างประเทศนะวันนี้
อ่าวันนี้กินอาหารต่างประเทศครับนี่ครับหม่าล่า นี่
เขาบอกมาล่านี่เอาผักจิ้มเฉยๆก็อร่อยแล้วนะ
อืม
อันนั้นนี่แอดชันชัยเขาเขาดำเนินการนะ
ครับชอบชอบกินอะไรที่มันแบบ
เขาชอบกิน
หลายๆอย่าง
ต้องหลับตาไหม
ไม่ต้องหลับครับ ข้าวไม่กินกับปลา
อืม เหมือนเราไปกินอาหารอยู่จีนหรือหรือเกาหลีประมาณนี้
โอ้
อืม
เหมือนเราไปกินอาหารอยู่เกาหลีอยู่จีนเลยเออ
มัน คล้ายๆมี รสเปรี้ยวหรืออะไรด้วยเนาะ
แต่อีกสูตรสุดท้ายสูตรสุดท้ายอยากให้ดรจินไอ้นี่
แต่แต่เราไม่ทราบหรอก
จิ้มแจ่ว
อิ่มนะครับ นี่
อ้าว แล้วคราวนี้
นี่
ปลาร้าเอาแตงเลยไหมครับ
อันนี้สูตร original
original
เป็นเอ่อมีมะกอกด้วยเนาะ
มะกอก
อืม
มะกอกสวยงาม
เขาเรียกอะไรเอ่ยอันนี้
มะกอกก็เป็นมะกอกสวนหลังบ้านเราอีกนะ
ไม่
แจ่วมะกอก
เออ
เดี๋ยวมะกอก
แจ่วมะกอกอือหือ
ได้กินปีละครั้งว่าเจ้ามะกอกเนี่ย
อือหือ ดูหัวนิปเปอร์มือก่อน หัวนิปเปอร์มือกำลังจะมาแล้วนั่นไงบอกแล้วอันดับหนึ่งคือนี่เลย
เพราะว่า จากไหนอะไรยังไงก็เถอะ
ไอ้นี่สุดยอด
อันนี้ สุดยอดนะ เดี๋ยวเอสเอสชันชัยเอานุชช่วยนะ
อ่ามาของผมบ้าง
ผมมอบแล้วผมมอบแล้ว
อ่าเดี๋ยวพี่น้ำมี่เอาอยู่ที่นี่แหละอ่าเดี๋ยวพี่น้ำมี่นะเดี๋ยวผมกินอีกคำหนึ่งเด้อ
อืม
ผมก็อยากรู้ว่าไอ้น้ำจิ้มหวานผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดผมอ่ะมันจะไปยังไงมายังไง อืม ผักบ้านดัมมี่นี่นะครับสดๆไม่รู้ว่าไปถ่ายที่สวนบ้างหรือยัง
ยังฮะยัง
พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีร่วมมีโอกาสก็คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะเดินสำรวจสวนนะมีคุณแม่
ทั้งหมดเลยนะเนี่ยนี่ผักทั้งหมดเลย
คุณคุณแม่คุณแม่คุณแม่เป็นคนดูแลหรือคุณพ่อเป็นคนดูแล
พ่อครับ
พ่อเนาะพ่อด้วยดัมมี่ด้วยเนาะ
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีครบหมดเลยนะครับ
มีครบ ไม่ได้ซื้อฮะ
นี่ โอ้ย ขอปลานะครับหน่อยนึงปึ๊บ
ผสมกันเลย
เอาไว้คืนพอได้กวน
ผมเลยครับเพราะว่าของผมไม่ได้ทำหวาน อือหือ อร่อย
มันต้องอย่างนั้นจริงๆนะ
อืม แต่นี่ชิมแล้ว
เป็นไง
อร่อยจริง อืม
คิดถึง
ทำขาย
ทนาย
ทำขายปลูกละร้อยก็จะซื้อนะ
นะ คิดถึงทนายสมเกียรติ
อือหือ
คิดถึงบ่าวต้น
อืม
บ่าวต้นนั้นต้องปลา
อืม
กับกะเพราไก่
อ่ะ
คงต้องมา ทนายคงต้องมาแน่นอน
ใช่ โอเคครับ
แกชอบบรรยากาศแบบนี้
คือคือสิ่งที่สิ่งที่อร่อยอร่อยเหนือกว่านี้ก็คือบรรยากาศ
ชิมมาผมถ่ายให้
อากาศเริ่มเย็น
ไม่มียุง
เก้าอี้เก้าอี้ไปเบิกมา
ไปเบิกมา
พรุ่งนี้ต้องคืนอีก
ครับ
ไป
เก้าอี้โต๊ะจีนเนาะ
ไปแย่งวัวใช่
ก็
โต๊ะจีนวัว
ไหม
คือคือเขาฉลองเขาได้วัวใหม่ด้วยเนาะ
ใช่
วันนี้ถือว่าฉลองเมื่อคืนนี้
ได้สมาชิกใหม่ เกิดวันเดียว
ที่น้อง ที่น้องอะไรนะ
น้องไรอัน
ไรอัน
โอ้โห
คุณแม่ตั้งเองด้วยนะ
คุณแม่ตั้งเองด้วย
เพราะ
ไรอัน
ไรอัน
เพราะว่าเป็นลูกครึ่ง
เออเหรอ
อืมลูกครึ่งลูกครึ่งใช่
ใช่
อ๋อเป็นลูกครึ่งก็เลยชื่อไรอัน นึกว่าเด็กแมนยู <laughs> เยี่ยมเลยขอบคุณครับ เยี่ยมมากเลย กินต่อ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วบรรยากาศก็ดี อาหารดีดนตรีเพราะ แต่แต่เพลงเราปิดไว้ก่อนเนาะ
อืม
เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยวันนี้
ใช่
ไม่เหงาครับไม่เหงามีความสุขครับเยี่ยม
เยี่ยม thank you
ขอเชิญชวนนะครับ
บ้าน
บ้านบ้านสวนดัมมี่นะฮะ
สวนดัมมี่ เขาวง
เขาวงกาฬสินธุ์ครับ
ทางแยกไป
ไปกกอก
อ่า
บัตร ท่านละสองร้อยห้าสิบบาทกินทั้งคืนครับกินทั้งคืน
อือหือ
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็จะกางเต็นท์นอน
ถูก เดี๋ยวแม่แม่ข้างล่างกับข้างบนนั่นแหละมีสองอย่าง เดี๋ยวก็คอยดู
เลือกได้เลือกได้
เลือกได้แต่ข้างบนก็จะแคบหน่อยแต่ว่าอากาศก็จะโล่ง
อืม
ข้างล่างก็ก็ดี แต่กลางคืนมานี่ตอนเช้ามาก็เย็นนะ เย็นเจี๊ยบ แต่มันมีสระน้ำไอ้เขาเรียกว่าน้ำค้างไม่ค่อยมีดี
ใช่